ไพงามไพงามลูกแม่ ไพงาม ไพงาม โอ้ยลูก โอ้ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยลูก
หนูบอกแล้ว
เลือดเต็มไปหมดเลย
เอย
ลูก
มึนหัว เอย
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยลูก
และตัวช้าง
ไพงาม โอ้ยอย่าเป็นอะไรนะลูกนะ เล่าให้แม่ฟังสิ
ข้า เกือบตาย
โถลูกของแม่
แม่
ไม่เป็นไรนะลูกปลอดภัยแล้วแม่มาที่นี่แล้วแม่อยู่กับเจ้าแล้วมา
ลูก ลูกดีใจ ได้พบหน้า เออ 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 ลูกกลัวคน
ไม่เป็นไรลูก
ข้ากลัวแม่ ช่วยพายด้วยนะ
บอกลูกชาย ก็หน้ามน
ช่วยพายด้วยพายกลัว
อย่ามนมองใจ แม่ จะช่วย ให้เจ้ารอดตาย ในครั้งนี้
แม่
โอ้ยขวัญเอ้ย ขวัญมานะลูกนะ
พายกลัว
แม่รู้ลูกว่าลูกกลัว ถ้าไม่ได้พระกุมารทองช่วยเหลือเขาไว้หรือไปบอกแม่ไปดึงแม่มาแม่ก็ไม่รู้ว่าภัยงามบันโดนไม้ขอนทับอยู่ที่นี่
หนูบอกแล้ว
เอาล่ะ ภัยงาม
ครับแม่
เจ้าอยู่ที่นี่คงไม่เห็นทีว่าจะไม่ปลอดภัยแน่ๆลูก แม่มีหนทางหนึ่ง ที่จะให้เจ้านั้นน่ะรอดตายได้ ถ้าอยู่ที่นี่ แม่ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มภัยเจ้าได้อีกนานแค่ไหน ฟังคำสั่งแม่นะลูกนะ กุมารทองลูกของแม่ เมื่อช่วยแล้วก็ขอให้ช่วยตลอดลอดฝั่งช่วยนำพ่อพายงามน่ะไปณที่เมืองกาญจนบุรี ไปส่งย่าทองประสีจะได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
โอเค
แม่แล้วเราต้องจากกันไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอแม่
โอเค
ไปอยู่กับย่านะลูก แม่ทองประสีเข้าใจดีแล้วแม่จะไปหาเจ้า ไม่ได้ไปส่ง ที่ยอดทองประสิง เป็นห่วง ลูกนี้จริงนั้นนะ กลัว เพศภัย จะพ้องพาน เพราะแม่รัก เจ้านั้นหนักหนา
ก้มกราบลา
ไปอยู่กับย่านะลูก
น้ำตาไหล
พาพี่ไปนะลูกนะ
ครับ
ยังอะไร
ไปลูกไป
แม่รัก
อยู่ไปก็ลังแต่อันตรายทุกวันนะลูก
นี่ลูกจำใจ ต้องไกลจาก แต่ต้องหานหัก ปัญหา ลูกขอรับปาก ก่อนจากไป โอกาสครั้งใหม่ จะมา
รีบไปลูกไป แม่จะไปเยี่ยมเจ้า
เข้าไปก่อนนะแม่
อยู่กับย่านะลูกนะอย่าดื้อนะลูกไปพาพี่ไปเร็วๆเข้า
แม่ไปหาเขาด้วยนะ
เดี๋ยวแม่ไปลูกไปซะ
อ๋อพี่ไปกับหนู
พระชัย เชียงอิน ปิ่นเอก อยู่ณ เสวต เมืองสัน ประถมวิมาน เชียงใหม่ ทรงมีพระไทยเชื่อถือ
ขอให้รับใช้ ฝ่าพระบาท องค์จอมราชใหญ่ยิ่ง
แม่
นี่เราคอยรับใช้ ฝ่าพระบาท องค์จอมราช ใหญ่ยิ่ง ขอยอมตาย เล่าคำสิง นี่ฝีมือเด็ดดิ่งน่าขึ้นชื่อ
ผมมีน้ำ คำแมน ใครคิดมาแค้นนายข้า มันต้องจบ ไม่เจรจา มันนี้ ต้องฆ่า ตึกถือ
ใจของคำเมือง เรื่องที่มี
ดีมาก
ศรัทธาหน้าที่กระทำถึงข่าวสิ้นใจ ให้โลกจำ ทหารต้องทำยึดถือ
พระสุรเสียง คำสั่ง หากใครโอหังประหาร ทั่วทั้ง10 ทิศ ต้องสถาน หากมีสันดานดึงดือ หากมีสันดานดึงดือ จะต้องเป็นจอม นักปราชญ์ พร้อมด้วย มาด ฝีมือ
ก้าวกระหม่อมถอยบังคมพระองค์ท่านพะยะค่ะ
ถวายบังคมพระค่ะพระองค์ท่าน
ความสุขจงเป็นของเจ้า ทหารคู่พระทัยของข้าทั้งสามคน
พระเจ้าค่ะ
ข้าแค้นใจเป็นยิ่งนัก พระเจ้ารานช้าง เราอุตส่าห์เขียนสุพระราชสาร ไปสู่ขอสร้อยทอง กับปฏิเสธไมตรีข้า ให้ข้าอับอายขายขี้หน้าเป็นยิ่งนัก
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน ไม่ได้อายแค่นี้นะพระเจ้าค่ะพระองค์เพราะตอนนี้พระเจ้าแห่งลานช้าง ได้ส่งตัวสร้อยทอง เป็นของขวัญให้กับพระองค์ท่านพระพันวษาแล้วพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอวะ
และเป็นเช่นนี้ เหมือนหักหน้าพระองค์ท่านเป็นหม่อมฉันไม่ยอมพะยะค่ะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน เปรียบเสมือนพระองค์ท่านโดนเหยียบย่ำศักดิ์ศรี หมู่มุกอำมาตย์ทหารได้รับรู้ขึ้นมาแล้วก็น่าจะขายหน้าน่าดู
ถ้าเป็นเช่นนั้น คนอย่างกูกษัตริย์เชียงอินจะไม่ยอมขายหน้าใคร จัดเตรียมกองทัพให้พร้อม วันนี้กูจะชิงตัวสร้อยทอง
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
สั่งยกกองทัพกำกับโยธาแผ่กิจสดากันในวันนี้พระสั่งกำชับกำกับโจมตียุทธหัตถีศักดิ์ศรีราชา ทหารน้อมรับก้าวทัพไผ่พลเตรียมหน้าเข้าชนและทัพช้างทัพม้ารอยเหลี่ยมพันเล่มสู้เต็มอัตราสั่งเคลื่อนแสนยามุ่งหน้าเดินทางทหารเตรียมบุก
พะยะค่ะ รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
10 กว่าปี ที่ผ่านไป ยิ่งคิด ก็ยิ่งให้ ครวญหา อยากเชี่ยวชาญ ในด้านวิชา ใจพรานพา ถึงพ่อ อยากมีชื่อดัง ไปถึงต่างแดน ให้เท้า พ่อแผน ก็พอ
ภายงาม
เอ้า ท่านหมื่นศรี
เป็นยังไงบ้างลูก
ข้าสวัสดีนะครับ ท่านหมื่นศรี ตอนนี้ วิชาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นของพ่อแผน หรือเป็นของปู่ก็ดีข้าเนี่ย ได้ฝึก ได้ฝนตามที่ท่านนั้นคอยมาสั่งมาสอนข้าทุกครั้งเลยขอรับ
หน่วยก้านเจ้าดี นี่แหละนะ โบราณเขาว่า ลูกไม้ล่องโดนไม่ไก่ต้น แต่เพียงเจ้ายังเด็ก ไม่งั้น พ่อจะพาเจ้าไปเป็นทหารภายในเมือง
เดี๋ยวก่อน เมื่อสักครู่นี้ข้าได้ยินไม่ผิดท่านพูดว่าข้านั้นยังเด็กเกินไป
ใช่ลูก
เสมือนว่าข้านั้น ยังเป็นทหารไม่ได้แต่ ฝีไม้ลายมือข้าก็ฝึกทุกวี่ทุกวันข้าคิดว่าฝีไม้ลายมือข้าเนี่ยพอมีไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็แล้วแต่การรบ เพลงดาบเพลงทวนยิ่งถ้าเป็นวิชา พวก หายตัวหายตัวหรือจะอะไรอีกหลายๆอย่างข้าก็ทำได้หมดพาข้าไปเป็นทหารเถอะ
วิชาล่องหนมนตา
ข้าทำได้หมดเลย
เจ้าทำได้หมด
ข้าทำได้หมด
นี่
พาข้าไปเถอะ
เพราะฉะนั้น วิธีนี้วิธีเดียว พ่อจะพาเจ้าไปเป็นทหารภายในเมือง โอกาสหาทางช่วยพ่อแผนของเจ้ากำลังมาถึงเพราะฉะนั้นเจ้าไปกับพ่อ
เป็นการดีเลยพ่อ
พอไหมลูก
ข้าอยากไปมากๆเลย
งั้นเรารีบไปกันเลย
ดีครับพ่อข้าตื่นเต้นน่ะแล้วถ้าเกิดเข้าไปในวังแล้วอะ ข้าต้องทำตัวยังไงมั่ง ท่านช่วยบอกข้าด้วยนะ
ตามสบายเดี๋ยวพ่อจะเป็นคนขัดเกลาให้เจ้าเอง
ขอบคุณครับ
รีบไปกับพ่อเถอะ
ดีใจจังเลยจะได้เป็นทหารตามรอยของพ่อแล้วท่านหมื่นศรีรอข้าด้วย
หมื่นศรี
พะยะค่ะ
เข้าเฝ้ากูครั้งนี้ มึงพาใครมาด้วยวะ
เก้ากระหม่อมพา เด็กหนุ่มคนนี้ ซึ่งมีอายุเพียง15 ปี มาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน เพื่อที่ จะขันอาสา ไปชิงตัวแม่สร้อยทอง กลับคืนพระองค์พุทธเจ้าค่ะ
เพียงอายุ15 ปี จะสามารถ ไปชิงตัวแม่สร้อยทอง จากกษัตริย์เชียงอินกลับมาได้เชียวหรือไอ้หมื่นศรี
พระอาญามิพ้นเกล้า เด็กหนุ่มคนนี้ มิใช่ใครอื่น เป็นบุตรชาย ของขุนแผน ทั้งวิชาเพลงดาบ วิชามนตา วิชาล่องหน ลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น เด็กหนุ่มคนนี้ เก้ากระหม่อมเชื่อว่า จะเป็นผู้ที่สามารถชิงตัวแม่สร้อยทองกลับได้ผู้เจ้าค่ะ
เองชื่ออะไร
กระหม่อมฉัน ให้นามว่าพลายงามพระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าการครั้งนี้ เองตั้งใจ จะทำเพื่อข้า เพื่อชาวแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ชิงแม่สร้อยทองกลับมา เองต้องการไพร่พลจำนวนกี่คนกี่นาย บอกกับกู กูจะจัดทัพให้กับมึง
ขอบพระทัยในน้ำใจของฝ่าบาทพระพุทธเจ้าค่ะ แต่ด้วยการศึกการสงครามครั้งนี้ กระหม่อมฉันพายงามคิดว่ากระหม่อมฉัน ไม่ต้องการทหารไปมากนับหมื่นนับแสน แต่กระหม่อมฉัน ต้องการคนคุมทหารเพียงคนเดียวเท่านั้น บุคคลคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นไกล นั่นก็คือพ่อขุนแผนพระพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้พายงาม กูสั่งจองจำไอ้ขุนแผน ท่าไหนเลย จะให้กูพระพันวษา ปลดปล่อยนักโทษ เพื่อช่วยมึงโลกทำศึก ไอ้พายงาม
พระอาญาเป็นสำคัญ หากเรื่องนี้ มันเกิน สิ่งที่กระหม่อมฉันจะขอต่อฝ่าบาทเกินไป ถ้าอย่างนั้น กระหม่อมฉัน ขอถอนคำพูดก็ได้พระพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้หมื่นศรี
พะยะค่ะ
มึงมีความคิดเห็นเป็นประการใด เร่งแจ้งต่อกู
เก้ากระหม่อมหมื่นศรี เห็นด้วยกับ เจ้าพายงาม ที่จะนำตัวขุนแผนออกทำศึกครั้งนี้ด้วยพุทธเจ้าค่ะ
กูจะลองเชื่อฟังคำของมึง ว่าการครั้งนี้ ถ้ากูปลดปล่อยขุนแผน มันจะร่วมกับลูกของมันทำศึกชนะกลับมา กูก็จะลองพิสูจน์ดูสักครั้ง เร่งให้ทหาร เบิกตัวขุนแผนเข้าเฝ้ากูในบัดนี้
ขอพระทัยฝ่าบาทที่เจ้าค่ะ
มึงคงโกรธคงเกลียดกูสินะ ที่กูสั่งจำคุกมึงไอ้ขุนแผน
ไม่เลยฝ่าบาท ผู้ได้ยกเหนือเกล้าเหนือเศียร10 นิ้ว จะอยู่เหนือหัว หรืออยู่แค่พร่างพรม ใต้ฝ่าพระบาท ก็นับว่าเป็นบุญ ของไอ้แผนผู้นี้แล้วที่ยังมีลมหายใจอยู่ ในเมืองอโยธยา เพียงแต่ว่ามันนานแล้วเท่านั้นเอง ที่ไม่ได้สัมผัส ผ้าพื้นพรม ต่อหน้าพระที่นั่งที่จะมีราชองค์การ สำหรับไอ้คนเดนคุกเดนตายที่จะสั่งฆ่าเสียเมื่อไหร่ก็ได้พระพุทธเจ้าค่ะ
มึงอย่าดูถูกเลยขุนแผน มึงเคยเป็นนักรบ เคยปราบศึกสงครามชนะ แต่กับสิ่งที่มึงกระทำ มึงมันหมิ่นเกียรติกู แต่เอาเถิด กูจะให้อภัยโทษกับมึง เพราะบัดเวลานี้ มีบุคคลคนหนึ่ง ต้องการทำศึกปราบพวกเชียงอิน ชิงแม่สร้อยทองกลับมา มึงจงดูเถิดว่า อยู่ทางผัดเบื้องขวากู หนุ่มผู้นี้ ให้นามว่าเจ้าพายงาม
พลายงามช่างกล้า ใครแล้วที่จะกล้า สู้ศัตรูคู่อาฆาต แห่งอโยธยาเล่า
พ่อ
พ่อจริงๆด้วย ข้าดีใจเหลือเกิน ที่ได้เจอหน้าพ่อ ข้าคิดถึงพ่อเหลือเกิน
เรียกพ่อ พลายงาม
ใช่ ข้าคือพายงามพ่อ
พลายงาม เจ้ามาจากที่ใด
ข้าดันด้นมา ข้าผ่านร้อนผ่านหนาวมา ข้าผ่านสิ่งลำบากมามากมาย ข้าต้องการสิ่งเดียวนั่นคือได้พบหน้าพ่อ ข้าเอง เป็นลูกของแม่วันทอง
แววตาเจ้า แววตาเจ้า แววตาเจ้าคือวันทอง ข้าเจ้าเป็นสายเลือดของวันทองคือของพ่อจริงเจ้ารู้หรือไม่ว่าเราพบกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เจ้าไม่รู้หรอก เราพบกันครั้งสุดท้าย ที่บ้านของพระพิจิตร พ่อลูกหัวเจ้าอยู่ แต่เจ้ายังไม่ลืมตาดูโลกเลย ใครงามเอ่ย ลืมตาดูโลกอีกคราหนึ่งก็มาช่วยพ่อซะแล้ว
พอแล้วคุณแผน เก็บความดีใจ ไว้รอนำชัยชนะกลับเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาแผ่นดินกูพระพันวษา ตั้งปัจจุบันนี้ กูขอให้มึงร่วมทำศึกเป็นแม่ทัพ พร้อมด้วยลูกของมึงพายงาม เร่งปราบเชียงอิน ชิงตัวแม่สร้อยฟ้า กลับมาหากูพระพันวษา ปางนั้นพระองค์ ทรงกำชับ ให้ยกทัพเคลื่อนที่ตั้งมั่น หมาย ปราบศัตรู หมู่ลาย เชียงอินต้องตายสิ้นชีวา ชิงสร้อยทองกับหากู เร็ว รี ฟังว่าที่เอ่ยถ้อยคำ พันละนา เร่งจัดทัพ ญาติ ตา ฟังคำข้า เอ่ยวาจา ปราบ มันกูขอให้มึง มีชัยชนะกลับมา
รับด้วยข้าพูดที่เจ้าค่ะ
เวลาผ่านไปอายุก็เยอะขึ้น แม้คนแก่คนเฒ่าอย่างเรานี่นะ
นั่นน่ะสิ
ลูกเต้าก็โตกันแล้วเอาสักคนไหมล่ะ
พอเถอะคุณพี่
ทำไมล่ะแม่คุณแม่บุษบา
แม่ทุกวันนี้ยังไม่พออีกเหรอ
ก็พอแล้วแต่ข้าราชการงานมันเยอะ
มาเถอะเจ้า
วันนี้เมื่อย
ที่ไหนเนี่ยพ่อ
นวดให้หน่อย
ที่นี่คือบ้าน
นวดและ นวดทุกวันเลย
ของผู้มีพระคุณ
เดี๋ยวพาไปนวดในห้องก่อนหน่อยจะ
พระพิจิตรเขามีบุญคุณกับพ่อ
แหม
พอได้แล้ว
ตั้งแต่เจ้ายังไม่ลืมตา
ว่าแต่ว่าแม่ศรีมาลานี่ทำกับข้าวกับปลาเสร็จหรือยัง
มามองโลก เราจะไปตัดศึก
ไม่รู้สิ
นี่พ่อผอมไปหลายกิโลแล้วนะเนี่ย
ที่นี่ เราควรจะแวะกราบท่าน
เหรอผอมจริงหรือเปล่า
ผอมไปหลายกิโลแล้วเนี่ยไม่ได้ทำกับข้าวให้พ่อทานเลย
เพื่อรำลึกถึงบุญคุณกับพระพิจิตรที่เขามีต่อพ่อก่อนนะลูกนะ
ก็ดีครับพ่อ
เดี๋ยวลูกก็ทำให้กินเองแหละ
นึกถึงสมัยก่อน
ใช่
เพื่อนฝูงก็เยอะแยะ
พระพิจิตรท่าน
ตอนนี้ก็ ไอ้แผน
อ้าว
โอ้
แผน
ไปยังไงมายังไงไอ้แผน
ไอ้แผนกราบด้วย รวมถึงแม่หญิงด้วย
แม่หญิงบุษบาแม่
ไม่เคยลืมบุญคุณ ไม่เคยลืมพระคุณเมื่อแต่ครั้งอดีต ดีใจทุกครั้ง
เอ็งอย่าคิดว่าเป็นคนอื่นไกล เราก็เหมือน เพื่อนฝูงเพื่อนสนิทมิตรสหายมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันทีวะ
10 นิ้วจะไหว้ไม่เคยเสียดายเลยไม่ว่าจะต่างด้วยสาธารณะ ที่ที่เราอยู่ ปลอดภัยเท่าไหร่อันตรายเท่าไหร่ก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจของแม่หญิง และคุณพระช่วยเสมอมา
แต่ข่าวเขาว่า เอ็งน่ะถูกจองจำอยู่ จริงหรือไม่วะ
นั่นน่ะสิ
เป็นความจริง เมื่อลาจากพระพิจิตรครานั้น ฉันก็กลับไปต้องโทษ แต่บุญยังช่วย ที่ฉันเอง มีลูก
มีลูก
ลูกผู้กระตัญญูที่ให้แสงสว่าง
กับแม่วันทองน่ะเหรอ
ใช่ ให้แสงสว่างในชีวิตของฉันนี่คือ พลายงาม
พายงาม
สวัสดีด้วยจ้ะ
สวัสดี
สวัสดี
แหม
จ้าดูดิ
พลายงาม
หล่อเหมือนพ่อเลย
นั่นน่ะสิ
ที่สำคัญ ที่พลายงามได้รับ ก็คือตัดศึกกับเชียงอิน นำแม่หญิงสร้อยทองกลับมาเป็นกรรมสิทธิ์ของพระพันวษาต่อไป
ตัดศึกเชียงอิน พ่อพายงานพวกนี้น่ะเหรอได้รับภารกิจใหญ่เพียงนั้นเจียว
ถ้าทำสำเร็จ ยศฐานันดรศักดิ์ ก็คงจะทำให้พลายงามผู้นี้ สายเลือดของไอ้แผนผู้นี้เนี่ยเจริญรุดหน้า
เห็นพ่อพายงาม จำได้หรือไม่ เมื่อครั้งท่านมาอยู่บ้านเดียวกับเรา แม่บุษบาก็ตั้งท้องอ่อนๆอยู่
ใช่จำได้หรือเปล่า
แล้วสายเลือดของแม่หญิงหญิงหรือชายเล่า
เป็นหญิง
เป็นหญิง
สวยซะด้วย
ใช่
เรียกลูกสาวออกมาสิที
อยู่ไหน
แม่ศรีมาลาเรียกออกมาได้เลย
อยู่ในบ้านเหรอ
อยู่ในบ้านไปเรียกมา
เรียกมาเลยเหรอ
มาให้เจอเขาหน่อย
ถ้าอย่างนั้นทำความรู้จักกันไว้ก็ไม่เสียหายนะลูกนะครับพ่อ
ศรีมาลาลูก จ๋า
เก่งเหมือนพ่อเลยนะลูกนะ
ลูกแม่ออกมานี่สิลูก
เดี๋ยวรู้จักกับลูกของลุงไว้
มาแล้วจ้ะพี่
แม่ศรีมาลาลูกพ่อ
ไม่รู้จัก จ้าพ่อ
พ่อจะแนะนำให้รู้จักเพื่อนของพ่อ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่